มึงไปถามนะเนี่ย ถ้ากูบอกว่ากูไม่รับตำแหน่งแล้วนะ ขอให้กูเจริญเติบโตขึ้นถ้ากูโกหกขอให้กูชิบหาย กูสละสิทธิ์อยู่กูบอกกูไม่เอาแล้ว กูไม่อยากไปหาหมอกูไม่ชอบ อะไรที่มัน ไร้สาระมึงเข้าใจป่ะ กูไม่ได้ป่วย จะเอาใบรับรองแพทย์กูเพื่อไปประกอบเป็นเอกสารในการสมัครเป็นกรรมาธิการ มึงรู้ว่ามันคือการตอแหล ใบรับรองแพทย์มันจะบอกเหี้ยอะไรได้บ้างอะ มึงก็ไปซื้อมาแล้วเนี่ย แล้วมึงจะเอาไปทำไมนี่คือการหลอกลวง นะถ้ากูเงี่ยนป่านนี้กูคงรีบไปหาหมอรีบเอาใบรับรองแพทย์ไปเสนอแล้วนะกูไม่ได้เงี่ยน ต้องเอาสำเนาทะเบียนบ้านกูอีกนะแล้วมึงคิดผิดแล้วกูอยากเป็นกูไม่ได้อยากเป็น